อันนี้ผลงาน
อากาศก็ร้อน ทำไมมันร้อนอย่างนี้
อันนี้หนังสือของ
มีมี ไม่มีใครบอกว่าไม่ร้อน
ควายตัว
ทุกคนบอกว่าร้อนเช่นกัน
ใช่ของหนูค่ะ
โอ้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 
เล่มดอกไม้ยังใช่ของหนูหรือเปล่าที่ทำขายเมื่อวาน
สองคนพี่น้องเขาคุยอะไรกันอ่ะ
ที่หนูทำขายเมื่อวานเนี้ยใช่หนูของหนูค่ะ
ดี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  เดี๋ยวไปปรับอันนี้ให้นิดนึง ปรับหน้าต่าง แดดมันร้อนเหลือเกิน เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ร้อนมาก ต้องปิดหน้าต่างให้หมดเลยค่ะ ไม่ไหวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มันร้อนนี่ เนาะ เมื่อเช้ามาไหว้พระ แล้วก็ทำช็อต ขอพร ให้พี่น้องเด้อค่ะ นี่เลยจ้า หอมหอมมะลิเลย มะลิหอมหอมจ้าพี่น้องค่ะ สาธุสาธุ ขออำนวยพร ไปยังพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้จะใกล้แอร์แล้วก็ให้เขาเอาความหอมความเย็น ส่งไปข้างล่างย่าก็จะปิด หน้าตรงหน้าต่างเพราะว่ามันร้อนค่ะพี่น้องขอบคุณนะจ๊ะ แวะมาคุยกันเด้อฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะชวนกันไปกินข้าววันนี้ใส่เสื้ออาเซียน นั่นนั่นนั่นกลิ้งลงมาเลย นั่นนั่นนั่นอะ วันนี้เอาอาเซียนมา อาเซียนอาเซียนเรานั้น อาเซียนเรามีสิบประเทศนะจ๊ะ มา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  มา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  มากินข้าวกันนะ มากินข้าวกันนะ วันนี้เด็กๆเสียงคุยกันอยู่ก็เลยแวบมาคุยห้องนี้ แวบมาคุยห้องนี้นะจ๊ะพี่น้องนะจ๊ะ ดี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 ดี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  ดูอ้วนดิความอ้วนแน่นไปหมดแล้วเนี่ย ร้อนแล้วก็มันยังไม่อยากขยับตัวไงโอ้ยอึดอัด มันร้อนแล้วก็ไม่อยากขยับตัว ใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆก็ยิ่งทำให้กินเข้าไปกินเข้าไป น้ำหวานหวานเนี่ยกินเข้าไป มาออกกำลังกันสักหน่อยอือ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 ก่อนไปกินข้าวหนึ่ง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  ดื้อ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 มีเด็กมาเล่นพระเดี๋ยวจะหล่นลงมา ขอบคุณนะจ๊ะถ้าคุณพี่น้อง มารวมกันร้องเพลงลำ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  ลำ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  แข็งแรงกันดีนะคะทุกคน วันนี้ก็สิบแปดเข้าไปแล้ว วันนี้ก็มีตำนานนะที่บ้านเนี่ยสิบแปดนี่ก็เป็นวันที่ เออป้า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 ย่าเขาเสียชีวิต แต่ตอนนั้นเขาก็เขาก็อายุเยอะแล้วแหละ ตอนเสียชีวิต ป้าป้าก็อายุแก่แล้ว <laughs> สบายดีกันนะทุกคนนะ มาเดินเล่นชมนู่นชมนี่แล้วก็ เออ อยากจะมาไลฟ์เพื่ออะไรนะ อย่างพี่พี่ พี่พงแก้ว เออ เรียกพี่ได้แล้ว เพราะว่ารู้อายุกันละ <laughs> พี่พงแก้วเขาบอกว่าให้มันเปิดค่ามองเห็น การมองเห็นเนาะ เดี๋ยวห้านาทีแล้วจะขอ จะขอ อะไรเขาเรียกอะไรนะ อืม อะไรนะ แชร์ ขอแชร์ แป๊บหนึ่งนะ Hello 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 how do you do Hello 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 how do you do I'm glad to meet with you
ครูวางแล้ว
มากินข้าวเย็นกันต่อ
ครูวางแล้วผ้าผ้าของครู
เออ เออ
ผ้าของครู
หืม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  หืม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 
ไม่เราต้องเขียนสีฟ้าเราต้องเขียนในที่ครูเขาวาดรูป
หืมหืม หืมหืม หืมหืมหืม
เขียนเบอร์
ตืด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 
พ่อแม่ว่า อะไรอะไร
วันนี้ออกไปนอกบ้านไม่ได้
พ่อจะ
มันร้อนมันร้อน
เขียนยาก
มันร้อน
เบอร์เบอร์อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
พี่น้องเอ๋ย
เขียนเบอร์คุณครูเบอร์คุณย่าเบอร์คุณยายเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์
มากินข้าวกันนี้ ไข่เจียวจะไข่เจียว